สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะ เป็นไงที่เราเคยถามทิ้งท้ายเอาไว้ว่าให้เดาว่าเรากำลังจะไปไหนต่อ วันนี้เราจะมาเฉลยแล้ว เราไปภูเก็ตนั่นเอง
โอเคครับ โอเคครับ
ก่อนอื่นเลยก็ไปเช็คอินก่อน
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ทางไปที่พักอะชันมีแต่ขึ้นเขาขึ้นเขาแล้วเช่ารถมาแบบ พันสองร้อย ซีซีอะเกือบไม่รอด
ไหน ซ้ายขวา
ขวา จะถึงแล้ว เห็นป้ายไหมเนี่ยเคสอันกลางเนี่ย
โอ้ย ขาวดำดูแล้ว ลายตา
เดี๋ยวนะ
นี่ไง
อืม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ต้องจอดรถข้างล่างแล้วก็นั่งรถเขาขึ้นไปนะ ขึ้นไม่ได้หรอก ก็คือเราขึ้นไม่ได้ คิดว่าคิดถูกแล้วนะที่ไม่เอารถขึ้นมา ขึ้นไม่ได้หรอก แต่ทำไมคนอื่นเขาขึ้นมาได้อะ ตอนนี้อยู่เคสแล้ว วันนี้เปลี่ยนที่นอนนะ เปลี่ยนโรงแรมมานอนเคส ตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วเดี๋ยวจะออกไปกินข้าว หวังว่ามาที่นี่เราจะได้เล่นสระว่ายน้ำนะ เพราะว่าจองพูลวิลล่าไว้ให้ปามาด้วย แต่ว่าของตัวเองเป็นห้อง deluxe sea view ธรรมดา อันนี้จะเป็นห้อง deluxe sea view นะ เตียงกว้างมาก คือนอนได้สี่ห้าคนเลยอะ แบบสุดจะกว้าง ไปนอนโรงแรมไหนมาก็ไม่เคยเจอกว้างขนาดนี้ อันนี้จะเป็นวิวสระนะ ส่วนห้องน้ำก็จะแยกเป็นสองส่วนแบบนี้ ได้เวลากินข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ย้ายมานั่งรถอีกคันนึง ให้มาบอกทาง แต่ป๊าบอกว่าให้ขับตามป๊านะ งงป่ะ นี่ร้านที่เรามากินก็คือร้านคุณพานะ
คืนไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อใหม่ทีหลัง
มาไม่ใช่ช่วงเทศกาลคนก็ไม่เยอะ จริงๆคนแบบแน่นร้านมาก สดจริง อันนี้กุ้งอะไรอ่ะ
อันนี้กุ้งทะเลกุ้งแชบ๊วย
อันนี้มีมันเป็นป้ากุ้งมังกรอ่ะ
เป็นระวังกระโดดนะ
เฮ้ย กระโดดเลยเหรอ
ป้าจับให้ลูก
ป้าหยิบขึ้นมาให้ดูดิ
เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ เดี๋ยวมันกระโดดจริงเหรอ
ยกถุงไปเลย
ว้าว เป็นเป็นจริงด้วย ตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นใช่ไหม เรามาแวะร้านคุณพากัน ตอนนี้อาหารมาแล้วเป็นกุ้งมังกร เมนูที่เราเลือกมาก็เป็นกุ้งมังกรซาซิมินะ พันโลละพันห้าแต่ตัวเนี้ยประมาณพันเจ็ดพันแปดส่วนนี่ อันนี้เป็นเลือดกุ้งมังกร เรามาชิมกัน มันแบบ เค็มๆ แล้วก็มันเป็นสไปซ์นะ แต่ว่าเห็นป้าที่เป็นเหมือนเยลลี่อันเนี้ย น่าจะมาจากกุ้งมังกรเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เหมือนแบบ เป็นแบบเยลลี่เยลลี่อ่ะ เขาต้องให้กินให้หมดภายในเมื่อไหร่อ่ะ อันเนี้ย
กินเลย
พอมันพอมันเย็นแล้วถึงมันคาว ต้องรีบกินให้หมดนะ เพราะว่าถ้ามันหายเย็นแล้วมันจะคาว จิ้มกับโชยุ เหมือนกินอะไรอ่ะ คือมันอร่อยนะ แต่มันไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ เหมือนกินปลาหมึกมั้ง เป็นเมนูกุ้งผัดพริกเผา เมนูกุ้งกั้งผัดพริกสด อันนี้เมนูกั้งผัดพริกสด อันนี้เป็น
เปรี้ยวหวาน
กุ้งสามรส
เออกุ้งสุก
อันนี้เป็นกุ้งผัดพริกเผา
เอามือเอามือดึงนะ
อันนี้เป็นมันกุ้งมังกร
ไม่เป็นไร
ได้มาจากหัวกุ้งมังกร จริงๆไม่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบ อย่างเงี้ย แต่น้องบอกว่าให้ลองกินดู ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่มีรสชาติปะ แล้วกินทำไมไม่มีรสชาติ จิ้มน้ำจิ้มตาม มันแบบลื่นๆอ่ะ คือจะไม่ยอมให้เหลือเลยว่างั้นเถอะ
เออหมุนหัวเงาหมุนหัวเงา
ไม่ออก
โอเคได้แล้ว
ก็คือให้เหลือไม่ได้เลย อร่อยจัด
วิญญาณ
หัวก็คือไม่เหลือ คือพันเจ็ดเราจะเหลืออะไรไม่ได้เลย ที่กินได้กินหมดแล้ว
นี่ไงผักเลย
ก็คือล่าสุดจะกินกล้ามแล้วอะ นี่ค่ะ ข้าวสไปน้ำแข็งข้าวปรุง
ไม่กี่โมงจริงเรียกเจ็ต
ดีเลยแล้วใช่ไหม
สิบแปดจุดสี่
เลื่อนเร็วขึ้น
เร็วขึ้นหน่อย
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ตอนแรกห้าโมงครึ่ง ตอนนี้ช้าลง
เร็วเร็วเร็ว
ก็บอกแล้วเจ๊มันเลื่อนตลอด
คือจริงๆแล้วอะ ถ้าเราจะใช้สิทธิ์แบบเนี้ยมันจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าร้านคุณพาเป็นร้านที่เรามากินใช่ปะเขาจะทำอาหารให้ซึ่งเราต้องซื้อวัตถุดิบมาจากฝั่งนี้ทั้งหมด แล้วเราซื้อมาจากฝั่งนี้เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วเราต้องจ่ายเงินที่ ร้านซีฟู้ดก่อนเขาเรียกว่าอะไร ร้านอาหารทะเลก่อนอะแล้วเราค่อยไปจ่ายร้านที่ปรุงแต่ว่า หลังๆมาเนี้ยเขาให้จ่ายพร้อมกันก็คือเดี๋ยวเขาจะไปโคกันเองแต่ทีเนี้ยพอโครงการเราชนะมันเหมือนมันไม่ได้อะมันไม่เหมือนแบบพวกคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเงินมันเข้าไม่พร้อมกันหรืออะไรประมาณเนี้ยมั้งทำให้ตอนจ่ายเงินก็เลยดูเหมือนมีปัญหานิดนึงแต่สุดท้ายก็ราบรื่นก็จ่ายได้ใช้ได้
แคบมากเลยอะเออ
อย่างชัน
คนขับเก่งมาก
ต้องถามต้องบอกว่ารถมันเก่งมากที่มันไปต่อได้
เดี๋ยวตอนกลับเธอกลับไปทางล็อบบี้เธอจะรู้ว่าทาง
ฮะ ตาย
ลอกเล็กอีกอ่ะแล้วเราบอกบอกเลยเก่ง
มองไม่เห็นถนนเลยเถอะเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ขึ้นละ
อื้อหือ
ค่ะ
แล้วนี่จะไปล็อบบี้เดินทางนี้เหรอ
อ่าเดินไปนิดมีลิฟต์อยู่ด้านซ้ายนะครับขึ้นลิฟต์ไปชั้นชั้นชั้นสี่ก็ได้ครับ
เดินไปหน่อยโอเค
เดินตรง
เออน้ำอุ่นอ่ะ
อุ่นไงก็ถึงเดินมาถึงลงไงถ้าหนาวไม่ลงแล้ว
ทำไมมันถึงอุ่น ทำไมมันถึงอุ่น
ก็มันแดดมาร้อนมากนี่มันเพิ่งจะคลายร้อนนะนี่มันเย็นขึ้นตั้งเมื่อกี้มันอุ่นกว่านี้
มันต้องมีแชมเปญแล้วป่ะ
เออใช่
จิบ แชมเปญดูพระจันทร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกุบกิบ ซื้อซื้อเข้าไปอะไรคูลเลอร์ก็ได้กรุบกริบไหม
เออชมพระจันทร์
แต่ไปกลางวันก็ดีนะไปค่ะเพราะตรงนู้นมันเป็นทะเลไง
ไม่ได้ทะเลมีถนนใช่เหรอ
ทะเล ตรงนู้นไหนสีเขียวฟ้าๆนั่นน่ะ
อ๋อเออว่ะ
เป็นทะเลไง มองเห็นทะเลอ่ะ
ไปแล้วอาบน้ำ
อ่ะอะไรวะแค่ลงแค่เนี้ย
อืม พี่ขับทั้งคืนเลยเหรอ
ครับ อยู่กะกลางคืนตลอดครับ
อ๋อ เช้าวันใหม่ที่เครส ตอนนี้กำลังจะลงไปกินข้าวเช้านะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสี่สิบห้าแล้ว บรรยากาศโรงแรมก็เป็นแบบนี้ ห้องนี้เป็นห้อง Deluxe Sea View ห้อง Deluxe Sea View ก็คือไม่มีสระว่ายน้ำ แต่ว่าเป็นมุม วิวหันออกไปนอกทะเลอะไรแบบนี้ กำลังลงลิฟต์ไปกินอาหารเช้า มีไข่ต่างๆ ข้าวน้ำต่างๆ ขนมจีน อันนี้เป็นฝั่งเบเกอรี่ มีขนมปัง ขนมจีบซาลาเปาก็มา ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดกะลน หาดกะตะนะ หาดในหาดร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมากเพราะว่าเที่ยงตรง แล้วก็น่าเล่นน้ำมากๆ น้ำน่าจะอุ่นข้างบนแล้วข้างล่างก็น่าจะเย็นอ่ะ คนว่ายน้ำเยอะอยู่ ตอนนี้อยู่จุดชมวิวกังหันลม เห็นไหมกังหันลม ร้อนมาก แต่ว่า ในไอจีบอกสามสิบองศาเองอะ ตอนนี้มาแวะกินข้าวที่ร้านป่าลายซีฟู้ด ร้านเงียบมาก อาจจะเป็นเพราะช่วงหลังสงกรานต์แล้ว หรือว่าโควิดก็ไม่รู้อะ ก่อนหน้านี้เคยมากินแล้วอะคนเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนเลยเงียบมาก มีกุ้งเสียบ กุ้งเป็นแบบนี้ อันนี้ที่เราชอบมากก็คือถั่วงอกอันนี้เราชอบกินถั่วงอกอันนี้ ส่วนที่เหลือไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน ต่อมาเป็นทอดมันกุ้ง อร่อยปะทุกคนอร่อย เรายังไม่ได้กินนะ แต่ว่ากุ้งมะขามมาอร่อยกินแล้วชอบ อันนี้ของที่เราชอบมากคือต้องมากินที่ร้านเนี้ยเลยอะแต่ก่อนก็คือมาเพราะว่าชอบกินร้านนี้ ก็คือลูกชิ้น แต่ลูกมันเล็กลงนะ อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบที่เรากินก็จะเป็นตัวถั่วงอกกับตัวกุ้ง ชอบกินแบบนี้ งานกิน
ถ้ากินน้อยแล้วผมว่า
แล้วน้ำพริกวันเนี้ย เค็มไปนิดนึงนะ ส่วนลูกชิ้น ปกติมันจะจิ้มไม่ลงเลยนะ แล้วก็ลูกใหญ่กว่านี้ด้วย แต่วันนี้มันจิ้มลงง่ายมากเลย เนี่ยบอกแล้วร้านเงียบมาก
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันอืด
อันนี้เหมือนเดินเลย
เออเสียว แล้วเขามารับตรงนี้หรอ ยิ่งน้ำมันไม่พออยู่
ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้ว
ใจเย็นๆคุณ
เพราะเขากลัว
ใจเย็น
กลัวอะไรแค่ถอย
มันไม่มีรถสวน
เนี่ยเห็นไหม
มันไม่มีรถสวนนี่
หาเรื่อง
อ้าว
ถอยลงไปจอดข้างล่างเถอะ
ปาเกียร์นี้อยู่ไง
เออ
ปาไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
อ้าวไม่มันติดแล้วเหรอ มันติดแล้วนี่
เฮ้ย
ก็มันติดแล้วนี่
ถอยไปจอดข้างล่างเถอะ
แป๊บ
อันนี้คือทางที่เรา นั่งรถกอล์ฟกันเมื่อคืน อย่างชัน ยังยังไม่จบเลย อันนั้นแค่ เฮือกแรก จะไปต่อ
แต่มันดีดี slope มากกว่าเมื่อกี้ไม่ไหวต้องบันได
บันไดก็ได้
ร่มมันมาจากตรงไหนร่ม
ตอนนี้ก็กลับมาที่พักแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง เดี๋ยวจะเตรียมมาว่ายน้ำที่ห้องแม่ก็คือห้องนี้ เมื่อคืนก็ว่ายไปแล้วแหละ แต่ว่ามันมืดมันถ่ายอะไรไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาว่ายตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะบ่ายสองอ่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงถึงเวลานัดกินแล้วนะ
นี่ก็กำลังจะขึ้นไปกินข้าวเย็นที่ rooftop ของโรงแรมเคลสนะ ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เป่าผมมันมาเลย คือว่ายน้ำลืมมองเวลาแล้วนัดเขาไว้หกโมง นี่หกโมงกว่าแล้วว่า ตอนนี้รอให้รถมารับอยู่ รถมาละ นี้เราอยู่ที่ดาดฟ้าของโรงแรมเคลสแล้วนะ อันนี้จะเป็นดีว่าสกายเลาไว้กินอาหารเย็น ท้องฟ้ากำลังสวยเลย คือในกล้องมาดูไม่ค่อยสวยใช่ปะแต่ของจริงมันสวยนะ นี่ เห็นไหม แล้วก็อากาศแบบไม่ร้อนอะมาตอนเวลาเนี้ยหกโมงนิดๆ อืม อากาศกำลังดี น่ากิน แต่ถ้าดึกกว่านี้ก็น่าจะยุงกัด อาหารมาแล้ว แล้วก็กินไปแล้ว เพราะว่ามันติดเค็มนิดนึงนะ สลัดอะ น้ำสลัดตรงเนี้ย ก็เค็มอะ ส่วนอันนี้เป็นภูเก็ตบูสเตอร์กับน้ำมะพร้าวปั่น วันนี้เช้าวันใหม่ เริ่มต้นด้วยห้องอาหาร จากที่พิสูจน์เมื่อวานแล้ว เมนูที่อร่อยที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยว อร่อยแบบไม่ต้องปรุงก็อร่อย แต่อย่างวันนี้ก็คนไม่เยอะแล้ว มีคนน้อยกว่าเดิม เพราะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าแล้ว มัน มันเลยเทศกาลมาเยอะแล้วอะเราจะลวกเส้นให้แล้วเราก็ต้องมาตักลูกชิ้นเอาเอง มีแยกให้ว่าเป็นไก่ เป็นเนื้อ แล้วก็เป็นหมู อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง เราเป็นคนไม่ปรุงนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่นี้ ตรงนี้ก็เป็นวิวห้องที่พักเรา ที่พักเราอยู่ตรงนี้ ที่จะเห็นสระว่ายน้ำข้างล่างก็คือตรงนี้ เป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ว่ายแล้วอะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเช็คเอาท์แล้ว ต้องเปลี่ยนไปอีกโรงแรมหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นถนนที่เราขึ้นมา ตรงนี้คือห้องของเรา ตรงนี้ คือห้องข้างบน Power คือไม่มีรถสักคันนะได้ไงอะ
พวกเธอต้องลงนะ
ป้าเหมาเหมาให้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าที่จอดรถอยู่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยที่จอดรถคือลานตรงนี้
ไม่รู้ งั้นพวกเธอก็ลงนะ
ไม่มีรถสักคันเลยเข้าไปเดินคือเขินมาก
อ้าว ยังไงเอาไม่เอา
เออลงเดี๋ยวลง
เอาก็ลงสิ
ไม่มีคนเลยอะ ไม่มีลูกค้าเลยสักคนหนึ่ง อาจจะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่หลังเทศกาลแล้วไงก็เลยไม่มีใครเลย นี่วันที่สิบเก้าเดือนสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพิเศษ มากินข้าวเที่ยง ที่เราจะสั่งก็จะมีโปรโมชั่นนะ ก็เป็นสั่งข้าวไข่ข้นกันเชียงปูอันนึง แล้วก็ ชาเย็นคั่วพิเศษอีกอันนึง อันนี้ นี่ ใหญ่จริงอะไรจริง ถ้าเทียบกับมือก็คือเท่านี้เลย ส่วนอันอื่นเราก็สั่ง มาม่าไข่ข้นดับเบิลเบคอน แล้วก็อันนี้สั่งมาม่าต้มยำซีฟู้ด แล้วก็
เกลียดสิ่งนี้
แล้วก็ข้าวผัดคอหมูย่าง
ใส่รถหยุดไม่ยัง
มันไม่ได้เข้มข้นนะ มันก็แค่แบบ
น้ำแข็งมันเยอะไง
ชาแก้วใหญ่ ในร้านเป็นร้านของดีเมืองภูเก็ตด้วย อาหารก็มาครบแล้ว อันนี้เป็นข้าวไข่ข้นกันเชียงปู นี่เป็นข้าวผัดคอหมูย่าง อันนี้เป็นมาม่าซีฟู้ด อันนี้เป็นมาม่าผัดเบคอน ส่วนอันนี้เป็นชาเย็นโคตรพิเศษ มาเริ่มกันด้วยข้าวไข่ข้นกันเชียงปู ปูแบบ ปูสดอ่ะ อืมแล้วว่าปูมาโอเค แต่ว่าไข่ก็สไตล์ข้าวไข่ข้นกุ้งใช่ไหม มันก็จะจืดๆ ก็ต้องกินกับน้ำปลา แต่เราเป็นคนกินจืดๆอยู่แล้ว แล้วก็เลยบอกว่ามันโอเคแล้ว แล้วว่าไข่เขาเหมือนเหยาะน้ำปลามาให้แล้วอะอืมว่ามันเค็มแล้ว ส่วนนี้เป็นมาม่าซีฟู้ด
ตกลงจัด จัดเบอร์ยังไม่สั่ง
อืม อร่อยดีอะ มันรสชาติเปรี้ยวหวาน อืม อร่อยดี ต่อด้วยข้าวผัดหมูย่าง
อืมมันขึ้นไม่ขึ้น
ชอบอะชอบหมูย่างอะ ชอบอะชอบทุกเมนูเลยตอนเนี้ย ตอนนี้เหลือเมนูไหนให้ชิมนะ มาม่าผัดของมา ตัวหมูอะนุ่มมากเลย แล้วก็หวานหวานเค็มๆ อืม รสชาติเหมือนหมูปิ้งนิดนึงอ่ะ เหมือนเขาไปปิ้งมา หมูปิ้งแบบนมสดอ่ะ อันนี้เป็นมาม่าผัดเบคอน อืม ก็อร่อยเหมือนกัน คือตัวมาม่าเหมือนเขาใส่เครื่องมาม่ามานิดนึงด้วยมั้ง แล้วก็ตัวมาม่าเองอ่ะเขาแบบว่าลวกมากำลังดีสำหรับการผัดอ่ะ ส่วนเบคอนก็เค็มๆนิดนึงไม่ได้แข็งมาก ก็คือกำลังดี เราชอบทุกเมนูเลย แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นข้าวผัดคอหมูย่าง เราชอบตัวหมูย่างมาก แล้วก็ต่อด้วยตัวมาม่าซีฟู้ด อันนั้นก็ชอบเหมือนกัน ชอบรสชาติ แต่อันที่เฉยๆที่สุดก็คือตัวชาเย็นโคตรพิเศษ อย่าลืมใช้สิทธิ์นะ ร้านนี้ก็ใช้สิทธิ์ได้เหมือนกัน นี้ก็สั่งเสร็จแล้วได้ใบเสร็จแล้ว ที่เห็นเยอะๆนี่คือสั่งไปกินต่ออีกรอบนึงคือชอบมาก ที่สั่งเพิ่มก็มีข้าวคอหมูย่าง สั่งอีกรอบนึงก็มีมาม่า มาม่าคอหมูย่าง สั่งแบบให้เขาใส่คอหมูย่างให้อ่ะ เออ มันอร่อยมาก ก็เลยสั่งอีกรอบ ตอนนี้ก็รอเก็บเงินอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าร้านเนี้ยทำช้ามากนะ เพราะนั้นสั่งแล้วก็คือต้องสั่งทันทีตอนเนี้ยก็คือรอรอของอยู่ ตอนนี้จ่ายตังอะไรเสร็จแล้ว แต่ว่ารอที่สั่งกลับบ้าน ได้แล้วเต็มไม้เต็มมือสุดๆ
เราเราอาศัยว่าเราไหว้แบบนี้ก็พอมั้ง
โอ้โห นี่ทางขึ้นเหรอเนี่ย โหถ้านายขับเองคือโกรธแล้วเนี่ย คืออย่างเงี้ยกูยืนร้องไห้ข้างล่าง ไม่ได้หรอก โอ้โห ยังไม่สุดอีกเหรอ โอ้โห
ก็บอกแล้วนี่มัน
ตายตายตาย
พอๆกับไอ้โรงแรมนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออโอเค
โอ้โห แรงแทบหมดรถอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมวินแดมนะ อันนี้เป็นวิวโรงแรม เดี๋ยวจะให้ดูวิวทะเล วิวทะเลของโรงแรม จะเป็นแบบนี้ คือโรงแรมอาจจะเป็นห้องแบบนี้ ที่เรานอนเป็นพูลวิลล่าแบบนี้ คือก็จะมีสระว่ายน้ำ เพราะว่าเขาอยู่บนเขาแหละ เพราะฉะนั้นมันก็จะไกล กว่าหาด ก็เลยจะไม่มีหาดนะ ต้องลงไปข้างล่าง ส่วนอันนี้เป็นมุมอีกด้านหนึ่ง เมื่อกี้เป็นมุมด้านนี้ อันนี้เป็นมุมด้านนี้นะ ก็คืออยู่ข้างบนแบบนี้ อันนี้ก็จะมีถนน นี่ก็กำลังจะออกจากโรงแรมแล้ว โรงแรมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายรูปเท่าไหร่ วิวทะเลก็เป็นแบบนี้ และตอนนี้ก็ ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้ว หลังจากนี้ก็คือจะกลับกรุงเทพแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาอะไรกินในเมือง แล้วก็ ไป ซื้อของฝาก อาจจะซื้อของฝากก่อนกลับ
ตกปลาอ๋อเนี่ยเขาเล่นนี่นี่ไงเซิร์ฟ
ตอนนี้กำลังเดินไปร้านตู้กับข้าวนะ คือไปจอดรถไกลมากๆ เพราะว่า เนี่ยมันไม่มีที่จอดอะ คือวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบแล้วนะ ยี่สิบนี่คือหลังเทศกาลทุกอย่างแล้ว แล้วก็โควิดด้วยอะไรด้วย ไม่มีที่จอดรถอยู่ดี เลยมันจอดไกลมากแล้วฝนก็ดันตกอีก แต่ว่าไม่รู้จะไปหาร้านไหนกินแล้วอะ ไหนๆก็จอดรถได้แล้วก็เลยแบบ เออ ไปก็ไปก็ได้ ไปแบบสะบักสะบอม ข้างหลังคือกางร่มกันหมดเลยนะ
การไปกิน ไม่ลงก็หัวนายนั่นแหละเด้ง จะโอ้มากเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายรูปไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่เราสั่ง โอเอ๋วร้านนี้ ฮันนี่เลมอน หอมมาก หอมมะนาว ก็คือเยลลี่ที่ไม่มีรสชาติอะ โอเอ๋วอะ
ลิ้นจี่ด้วยไหม ลิ้นจี่ด้วยไหม
หอมเลมอน อ่ะลองชิมดูดิ นี้เราอยู่ที่ร้านของฝากนะ เป็นร้านแม่จู้เราชอบเป็นพวกนี้ พวกกุ้งเสียบยำสมุนไพรพวกเนี้ย เราจะมาใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันให้หมดวันนี้แหละ
ใส่เลย นะคะหนูแยกถุงว่าจะใส่ แป๊บนึง
เรียบร้อยค่ะ เรื่องเล่าในห้องน้ำ สูงมาก ใครจะแขวนถึง ถึงกรุงเทพแล้ว
เพิ่งรู้เลยอะว่าตอนเนี้ยสนามบินดอนเมืองมีจุดรอแท็กซี่เป็นแบบนี้แล้วอะคือไม่ได้มาตรงนี้นานมากแล้วปกติแล้วเรานั่งรถบัส เอ สาม กลับบ้าน เราเลือกที่จะเข้าช่องแท็กซี่ขนาดใหญ่เพราะว่าเรามีกันห้าคนแล้วก็จะให้พนักงานนะกดบัตรให้แต่ต้องไปถามคนขับเองว่าเขารับไหมห้าคนน่ะซึ่งคันเนี้ยเขารับ สรุปว่าไปภูเก็ตครั้งนี้ไม่ได้ไป one day trip เลย ต้องขอบคุณคนที่ดูจนจบมากๆเลยนะวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย